สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตขนมแปลกๆในเซเว่นกันอีกสักหน่อยดีกว่าปี 2022 แล้วเนี่ย นี่มันก็กลางปีปลายปีกันแล้ว มันต้องมีอะไรใหม่ๆให้เราได้เล่นกันบ้างดิวะ แต่ก่อนอื่นครับทุกคนครับขอแปลงร่างใส่แว่นนิดนึงฮะเพราะว่าวันนี้เรามาแบบทรงป๋าก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยวันนี้ขออนุญาตหาสาวๆหาเพื่อนคุยให้สบายใจกับแอป VB แอป VB เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าไลฟ์สดไม่โป๊นะครับผมคือเน้นแบบว่าหาเพื่อนคุยเป็น content creator เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่อยู่ข้างในถ้าเกิดว่าเราเหงาเมื่อไหร่อย่าลืม
อืม
VB ฮะก่อนที่เราจะทำงานกันเนี่ยเราต้องมีพลังใจกันหน่อยวะเฮ้ย
ชอบแนวไหนล่ะ
ชอบแบบสาวแว่นนะคุณโอ้โหคนนี้คุณขมิบไหมอ่ะกลับมาอีกแล้ว สาวแว่นคุณแพ้มากเลยโอ้โหต่อยเก่งพี่กลับมาแล้วอ่ะคือคนนี้คือแบบโอ้โหซีกันมามาก
ที่กลับมาแล้วที่รักไปไหนมา
เขาไปหาเงินมาให้เลยพูดว่าคิดถึงให้เลยเอาจริง
พี่หมีค่ะ คิดถึงจังเลย
มันระทวยเอาไปเลยแคสเซิล 5,000
เออ อะ
โอ้วันนี้เติมมา10,000 เหรียญทุกคนครับผม เขาเต้นอีกแล้วเขาเต้นอีกแล้วดูดิ ถามว่าน้องเขามีโสดไหมด้วย
อ่ะ
ถ้าโสดนี่จัดให้เลยนะ 5,000 เลย
อืมจะได้ชื่นใจ
น้องขมิบโสดไหมถ้าเป็นพี่หมิงหนูพร้อมโสด
โอ้
เฮ้
ย
ย
โอ้ยใจมันไม่ได้เลย
แล้วพี่หมิงโสดไหมคะ
โสดไม่โสดผมส่ง spaceship ให้ก่อนเลยละกันนะครับผม
เอ้ย พี่หมิงชอบพาขึ้นจรวดก็ไม่บอก
ไป โอ้ยพาขึ้นจรวด
เดี๋ยวพานั่งไปจักรวาล
เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าที่เล่นที่จริงอะนะ
อืม
พี่หมิงชอบแมวไหมคะ
ชอบน้องขมิบมากกว่าดีกว่า ชอบน้องขมิบจัดไปครับเขาเรียกว่าแบบยิงตรงเขาเรียกว่าคะแนนเยอะๆจัดไป
แต่งเลยค่ะแต่งงานเลยค่ะพร้อมแต่งค่ะสวมแหวน
ชอบหนูมากพร้อมแต่งก็ส่งรถไปรับเลยคุณ
ไหนที่รักพาหนูนั่งรถหน่อยได้ไหม
นี่ไง 2,000 พร้อมแต่งก็ส่งรถไปรับเลยคุณสบายๆไป
อืม
แต่ตัวเองตังค์หมดแล้ว ขอไปหาตังค์ก่อน
โอ้นี่มันป๋าโหมกชัด
โอ้โหป๋าเนี่ยก็ต้องมีหมดมีเลิกมีลาบ้าง
เฮ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สำหรับแอป VB เนี่ยต้องบอกเลยว่าคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เหงาอะในวันที่เรารู้สึกอยากมีใครสักคนที่ได้คุยกันนั้นอย่าลืมนะถ้าคุณเหงา VB เป็นเพื่อนคุณนะครับแอปไลฟ์สดไม่โป๊นะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกับคอนเทนต์ของเราเลยดีกว่าหลังจากที่เรามีแบบกระจิตกระจายที่แบบว่า
ๆอืม
มันฟูอะ
หวานชื่นลื่นลมละทีนี้
หายตัว
ไป
เริ่มกันอย่างแรกเลยไหมไม่มีเรื่องราวทั้งนั้นช่วงนี้ชีวิตมันเสงเคร่ง
อ่า
นี่ก็พยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่ทุกวันนะ
แล้วเป็นไงบ้าง
เหี้ยกว่าเดิมอีก
<laughs>
Bubble Gummy น่าจะเป็นเยลลี่ รูปแบบของฮอทดอก เปิดอย่างนี้ขึ้นมาอีกทีนึง นะครับผม โอ้โห
โอ
แล้วเขาให้มาเป็นเส้นเดียวเลยนะ
้
คือมึงไม่ตัดให้กูเลยอะมาตัวนี้เป็นซอสมะเขือเทศ ว่าเยลลี่เขารสชาติดีนะ หวานอย่างเดียวเลยแล้วไม่กลิ่นปลาร้าด้วย
ปลาร้าจากมือคุณเนี่ย
<laughs> ตัวนี้เป็นรสน่าจะเป็นสตรอเบอรี่เป็นหวานหอมๆอ่ะ แล้วทีนี้เรามาดูตรงนี้อันนี้มึงคิดว่าตรงนี้คืออะไร มึงคิดว่าคืออะไร ไส้กรอกปะกูว่านี่น่าเลยอินทผลัม
โอ้โห
<laughs> มือกูจีบา
อ๋อ
นี่กูล้างไป5น้ำแล้วยังไม่หายเลย ใช้ปลาร้าจากสกลมั้ง
อ่าของเขาดี
โอ้ยนี่ตัวนี้เป็นรสโคลาสีเหลืองนี่เป็นมัสตาร์ด ก็ลองแม่งอย่างเงี้ย มัสตาร์ดจากจอร์เจียคุณ แต่ก่อนอยู่นี่เลยนะ แคนาดวย
เขามีแต่แคนาดาฮะ
อ๋อ แล้วเขาแถวนั้นให้ฉายากูนะ
ฉายาอะไรฮะ
ไม่อยากจะเล่า ไม่เล่าดีกว่า
อ๋อ
<laughs> มากินแป้งมา
แป้งนี้น่าจะอร่อยนะ
เป็นแบบว่า
เนี่ย
มันเป็นรสอันนี้เป็นรสยาคูนมยาคู
อืม
กินนิดหน่อย pickle เขาเรียกว่าพวกแตงกวาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ป่าวะ <laughs> โอ้รสใบเตยไม่แอปเปิ้ลเขียวเป็นผิวเท่าไหร่
อ่ะให้8ก็แล้วกัน
ใครที่ชอบเยลลี่ก็ไปแปะแล้วกัน French fries marshmallow มีนี่ด้วยนะ ซอสสตรอเบอรี่ให้ด้วย นะครับ
อ่า
ขายที่เซเว่นเท่านั้น
โอ
โอ้
้
คล้ายๆอยู่นะ
อันนี้ดูดีนะแต่ไม่ดูดีกว่า
ก็ไปเลย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เฮ้ย ของเล่นอยากกิน
เออของกินอย่าเล่น
อ๋อ โอ้โหนี่เขาให้เขาถือว่าเป็นซอสสตรอเบอรี่แต่เขาถือว่าแบบเอ้ยเป็นแบบ tomato ketchup อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
เอากินเลยคุณ กินกันกินวันนี้ปาร์ตี้เฟรนช์ฟรายคุณ โอ้ยเป็นแต่แซ่บพี่น้อง
อ่ะ
โอ้ยอันนี้อร่อยแฮะเป็นมัชเมลโล่ที่นุ่มๆนะ
แบบฟองอากาศอ่ะ
แบบเคี้ยวไปแล้วแบบหายฟ้าวหายตัวหายตัวหายตัวแบบหายตัวแล้ววัวเดินไป
อืม <laughs> เดินแล้วก็ไม่ค่อยจะไหว
ขาก็ไป
<laughs>
ถ้าผมจะพูดถึงเรื่องของความสนุกในวันนี้เนี่ยมีตัวหนึ่งเลยโคตรมัน
ทำไมครับ อ่า
นี่ขนมวุ้นเจลาตินทำเป็นแบบว่าทอดได้
อืม
คือเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้อุ้ยแต่ไข่ดาวแล้วก็ถงกระทะเขาใหญ่เต็มที่นะ ด้านหลังดูหมีเห็นไหมนั่นเห็นหน้าหมีไหม
อืม อ๋อเป็น
โอ้ อุปกรณ์เขาเยอะนะ ใส่ลงไปละอุ้ยเป็นเกล็ดนะเนี่ย เดี๋ยวใส่ให้ก็ได้
แต่ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นแบบน้ำน้ำแหละป่ะ
ใช่ใช่มันจะมีความแบบน้ำๆหน่อย โอ้ยทอดดูเหมือนทอดไข่จริงเหมือนทอดไข่จริงเลย
ปอแป๊ะนะ
ผัดกัน กลิ่นเหมือนพวกแบบขนมไอ้เนี่ยแม่กิมลังอะ
อ๋อเป็นเหมือนขนม
มะพร้าวแบบวุ้นเป็ดอะไรเงี้ย
เงี้ยนะ เออ
แล้วใส่อุ้ยซอส แย่ยังไม่น่ากินเลยคือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเยลลี่อะไรพวกนี้มากเท่าไหร่นะ
<laughs> คุณก็พูดตรงเกิน
<laughs> ก็เป็นไง
เอาดมดมไข่แดงมันมันนะมันมันไหม
กลิ่นมันเป็นแบบมะพร้าวจริงนะ ตรงไข่แดงรสชาติเปรี้ยวๆ
เยอะ
ยาคูแต่มันเหมือนไข่ทอดจริงๆนะผมว่ามันดีอะเอาไปสักความสนุกเอาไป9แล้วกัน
อ่าอืม
พอดีเจอมาเลยหยิบมาเลยมันแปลกดีนี่ก็เป็นพวกแบบแนวมัชเมลโล่เหมือนกันจะมัชเมลโล่อะไรกันนักหนา นี่คุณเอาไปอุ้ยข้างในเป็นไงเนี่ยอู้ข้างในมีโอ้โห พีเรียดกินเลย
อ่ะ
อร่อยอร่อยตัวนี้อร่อย อย่างนี้เดี๋ยววะมันไม่ใช่มัชเมลโล่ที่แบบมัชเมลโล่อย่างเดียวอะคือตัวด้านนอกมันมีความแข็งๆกรอบๆเหมือนจะจืดเป็นนมๆนะข้างนอกมันเหมือนแบบเคลือบไปด้วยของนมอัดเม็ดอะอุ้ยเขาท่าพี่น้องตัวนี้มันเล่นอย่างวะราเมง
ราเมงยังไม่เคยเล่น
เขาให้มาดูราเมงนี่เอาเส้นนี่ยังไม่ลวกให้เลยนะเนี่ย
อืมโอ้ยอย่าไปจับเยอะดิเป็นปลาร้า
<laughs> อ่ะกินกันนะ เอาสีฟ้าไปกิน
มัดเมลโล่แบบทั่วไปอันนี้นะ
มันเป็นโล่นมๆอ่ะนะ
อืม
โอ้โหนี่ใส่ซอสกันพี่น้อง น่ากินไหม
ไม่
<laughs> มึงอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวเด็กเขาร้องไห้หมดเด็กๆเขาดูเยอะดู
เอาเอา โอ้ โหแล้ว
น้องๆดูนี่ดูน้องๆดูโอ้ยน่ากินมากเลย
โหคือตัวมัชเมลโล่เฉยๆแล้วก็ไอตัวซอสก็เป็นซอสสตรอเบอรี่
เฉยๆใช่ไม่ได้เปรี้ยวมากไม่ได้หวานมากเฉยๆครับเอาไปได้เป็น 7ครับผมงานนี้และอันนี้สนุกอันนี้สนุกเป็นแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่ามีคอนเซปต์หน่อยอ่ะมีเป็นแบบเยลลี่เหมือนเดิมครับทุกคนแต่ว่าเขาสามารถเอามาใส่เป็นฟันได้คุณ
และ ประมาณนั้นอืม เฮ้ย อ๋อ เหงือกเยอะไปหน่อยนะตรงนี้
<laughs> เป็นฟันแดคูล่านะ
<laughs> อ่า
คืออันนี้เป็นฟันสำหรับเด็กไปหน่อยนะเพราะว่าฟันผู้ใหญ่มันฟันมันใหญ่ไง
อืม
อันนี้ไว้ใส่แบบไว้ดูดม้าอันเนี้ย
<laughs>
<laughs> อ๋อมีฟันเหลืองด้วยมีฟันเหลืองด้วยนี่ที่นี่ใช้คอเกตหรือคอห่านเนี่ย <laughs>
อืม เหลืองเหลืองจนใสเลยอ่ะ ยัดยากเลยนะ
ถ้าน้องรู้จักแปรงฟันนะก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าใครไม่อยากมีฟันเหลืองๆเลยนะก็แดกซะ
ตัวนี้ก็ผลไม้อ่ะฟรุตตี้
ใช่
สดชื่นสดชื่นหน่อย
ฟันก็จะมีแค่แบบเท่านั้นแหละแล้วก็มีฟันเหลืองอีกอันนึงก็ฟันก็แบบวนไปวนมาอันนี้ฟันหรือตีนม้าเนี่ย
<laughs> นึกว่าเล็บไดโนเสาร์
ถามว่าก็อร่อยดีนะแปลก เซเว่นเขามีตามาแล้วนะแต่ก่อนน่ะตาปีศาจที่เขาแบบเป็นข่าวกันน่ะว่าแบบแดกเข้าไปแล้วขี้แตกขี้อะไรกันน่ะ ของรักของข้า
นี่มัน <laughs> What the heck
อุ้ย โอ้ย เป็นอันนี้ตาแดงไอ้ตาแดงตาแดงเนี่ยกินกับข้าวอร่อยนะครับผมวิมีไส้ด้วยนะฮะชิมหน่อย ก็กินก็อร่อยดีมันแปลกดีมันมีแบบส่งตาให้ได้เล่นนะใช่ตัวนี้ผมว่าก็แปลกดีนะครับให้เด็กได้ลองเล่นนะฮะ อ่ะเป็นช็อกโกแลตบ้าง
เออ
ดีใจแล้วสิ ให้มีช็อกโกแลตหน่อยตัวนี้เป็นช็อกโกแลตไข่แดงคือมี4อัน เฮียอ๋อประกบกันได้นะคุณสามารถเอามาประกบกันได้นะนี่
ไหน
มันเป็นอย่างนี้ไงดูดิ
อ่ะ
อ่ะแล้วถ้าคุณเอามาประกบกันมันก็จะ
เย
เย้ไอสัตว์ไม่ได้ติดไข่แดง
้ <laughs> อ๋อมันปูดออกมา
ได้
อ๋อมัน
ด้านหลัง texture เป็นแบบนี้นี่
โอ้มันกระดองเต่าเลยนะ
มันหนังไข่
<laughs>
ช็อกโกแลตทั่วไปหวานดิ
อืม
ยังไม่ค่อยว้าวอ่ะนั้นนี่เป็นโดนัทมัชเมลโล่คุณ
อ
ผมืเห็นแล้วผมเลยแบบโอ้โหไม่อยากแดกแล้วต้องซื้อมาหน่อยละ
ม ไม่อยากแบกแต่ก็ต้องซื้อ
<laughs> โอ้โหเนี่ยจับแล้วนุ่มอย่างนี้เลยคุณดูดิ นี่มันแบบ slow มากเลยนะคะ
So smooth เนาะ
สมูทตี้อ่ะแล้วข้างในก็คือแบบอุ้ย
แต่ สีเขาด้านดีนะ
สีน่ากินดีนะคุณลองกัดดูสักครั้งหนึ่งดิ
โอ้โห
โอ้โห มันเต็มปากเลยว่ะรสชาติคล้ายๆนุ่มนมนมมันเหมือนมีขนมันเหมือน
เออ
ผงอ่ะผงแบบยาๆด้วย
มันเหมือนแบบเหมือนกลิ่นกล่องอะไรทั้งอย่าง
มันกลิ่นกล่องกระดาษอ่ะเอาไปห้า
ไม่เชื่อไปซื้อกินเองเอา
เอาไปขาไก่หน่อยไหมเนี่ยเยลลี่อีกแล้วบับบับกัมมี่บอลชอนต้องร้องไห้เลยนะคุณ
อืม โห
นี่มันปลาแซลมอนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไก่ไก่
เอาไปหนึ่งอะ
กระดูกขาวด้วย
ระวังกระดูกนะ
โอ้นี่ texture เขาแบบมีน้ำตาลมีอะไรนะแล้วแบบตรงกระดูกมันเหมือนหำมากเลย
<laughs> ผมอยากจะใช้คำหยาบนะ
อะไรฮะ
เหี้ยจริง
โอ้โหเอิญใช้เถอะ
<laughs> ระวังกระดูกด้วยแล้วกันผมเวลากินนะคุณต้องมีจินตนาการหน่อยคุณต้องกัด
อ่า
ไก่รสส้ม โอ้หวานชิบหายแล้วนี้แต่รสส้มเขาชัดเจนเลยนะเจลฟี่ปูปูนะครับเป็นสตรอเบอรี่ flavor นะครับผม
อ่าออฟ
is a poo poo
อืม Do you want to poo poo
โอ้ข้างในมันนี่อ่ะ มีเยลลี่อยู่ตรงปลายด้วย <laughs> นี่ผมจะบอกให้ว่าถ้าคุณเล่นพวกแบบหมากรุกนะแล้วตัวพวกขุนตัวอะไรขาดเนี่ยนะเอาไปตั้งเนี่ยนะเนี่ยเห็นปะเดินยาวตัวนี้เดินยาวมาดูไส้มันนะจะเยอะแบบนี้ไหมเดี๋ยวดูผมเอากรรไกรตัดเลยแล้วกันนะ
นะ
ดูในรูปนะครับผมเอาตัวสวยๆแล้วกันว่าไส้มันอยู่ตรงไหน
เทียบกันชัดๆเลยนะ อืมคล้ายๆคล้าย
บีบให้มันออกมาหน่อย เหี้ยสภาพเหี้ยมากเลยครับผมแต่ว่าก็กินได้อร่อยดี
แต่ตัวเนี้ยรสชาติคิดว่าดีที่สุดเท่าที่ผ่านมาเลยนะ
Bubble Gum Chupa Chups Cotton Bubble เขาบอกว่ามันเป็นสายไหมตัวนี้เหมือนเคยเล่นแล้วปะเนี่ยโอ้โห
โอ้ตัวนี้ยางโอ้โหอะไรวะเนี่ย
คือเคี้ยวได้เลยคือเคี้ยวเลยมันเป็นข้างนอกมันเป็นสายไหมคุณอะ แต่ว่ามันเป็นแบบหมากฝรั่งนะคุณ มันคือหมากฝรั่งนะแต่จังหวะเคี้ยวนี่คือแบบเกือบแอบกลืนลงไปเหมือนกันนะใช่ไหม
อืม แต่มันรู้สึกว่ามันกลืนไม่ได้อะมันต้องเคี้ยวต่ออะ
คือใครเผลอๆนี่ซื้อกลืนลงไปนี่หมากฝรั่งนี่พันตั้งแต่นี่นะแล้วก็เกี่ยวกับไส้ตรงเลยนะ
เป็นสายไหมที่เคี้ยวแล้วเป็นหมากฝรั่งแปลกดีนะ
อ่ะไปดีอร่อยดีด้วยเอาไป9แล้วกันอ้าวโอ้โหแม่งหวานชิบเป่งเลยว่ะวันนี้เจอนี้ก่อนแล้วเอาแก้วนี้มาก่อนแล้วกันเนี่ยแก้วเนี่ยบอกว่าเป็นหมีเนี่ยเขาบอกว่า Care Bear นะครับเป็นหมีที่แบบห่วงใยคุณ เปิดฝามานี่อ๋อบิ๊กวัน
บิ๊กวันก็คือขนมกรอบๆข้าวโพด
ขนม เนี่ยอ่ะบิ๊กวันอ่ะคุณชอบบิ๊กวันเนี่ย กินเลยนะถึงหายให้มาแค่นี้นะครับผม
ก็คือบิ๊กวันธรรมดานะ อืม
ค่อยกลับมาสู่แบบ
อร่อยอร่อยสุดเลย
<laughs>
<laughs> แล้วแก้วเขาเป็นอะไรแก้วแบบ
แก้วเด็กพลาสติกนะครับผม
อ๋อ
นี่คือช็อกโกแลตพิซซ่า
ฮะ
ที่เขาแบบทำมาเป็นแบบมีเห็ดแชงปิยองชองปีแย่แย่นะ
อ่า
แล้วก็มีเปปเปอโรนี
อ๋อ
แต่ผมอยากรู้ว่าลายตรงพิซซ่าเนี่ยเขา paint มาหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงนะ
อืม
เป็นลายเลยว่ะแจกได้จริงไหมเนี่ยกินนี่ก่อนแล้วกัน
อันนี้เป็นมือของมิกกี้เมาส์ที่ชูนิ้วกลางนะ
<laughs> อุ้ย ผม <laughs> อันนี้เปปเปอโรนี ต้องแกะอะไรปะเนี่ย ไม่น่านะน่าจะกินได้เลยแหละ
อืม อ๋อแล้วก็มีแบบรสชาติของไอตัวหน้ามันหน่อยๆอ่ะ
มีความแบบเคมีนิดหนึ่งนะ ใช่ไหม
<laughs> โอ้เดี๋ยวหักนี่หักเลยเนี่ย
กินแต่ตรงชีสนะเนี่ย
อืม อันนี้ก็แปลกดี
เอาไปแปะนะ
อืม
ตัวนี้ผมเห็นมันอยู่ในซอกๆของเซเว่นแล้วไม่เคยเห็น
นี่แหละกังฟูแพนด้าเหรอ
ไม่ใช่มันคือเปติโอเอเต้มินิอะไรก็ไม่รู้นะอ่านตามแม่งไป
เป็นภาษา
โอ้ให้เยอะเนี่ย
จริงเหรอวะ
อุ้ยเฮ้ยน่ารักดีนะคุณข้างในมัน เอาของกูน่ารักเปล่า
เออ
ชิมกันเลยตัวนี้
เฮ้ยอร่อยอันนี้
อันนี้อร่อยมีความเป็นแบบ milk chocolate
ไดรี่มิลอะไรเงี้ยนะ
ใช้ได้อันนี้อร่อยสุดเลย หมดแล้วคุณวันนี้กับการอัปเดตของแปลกๆพยายามหยิบอันนี้มันแปลกๆไม่เคยเล่นมาแล้ววันนี้ใครชอบตัวไหนเคยกินตัวไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยนึงเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นมาพูดคุยด้วยกันแล้วกันนะฮะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด
อ่ะ
subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย